คือทุกคนเนี่ยเจอปัญหาต่างๆมากมายเนาะ สารพัดจะปัญหาเนี่ย เอามาเขียนใส่กระดาษเนี่ยคงจะ เขียนกันหลายแผ่นเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ถอยเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะแก้ปัญหา หนทางแก้ไขเนี่ย ก็จะมีอยู่ ขอแค่ไม่ถอยนะแต่ไอ้ตัวไม่ถอยเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีการทำไมอย่างไรถึงไม่ถอยนะ มันก็ต้องมีไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วเราไม่ถอยด้วยตัวของเราเองเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะ ประการแรกก็คือว่า ถ้าเราได้เจอบุคคลที่เป็นยอดกัลยาณมิตร ประคับประคองเรานี่แหละ คอยให้กำลังใจคอยแนะนำ คอยเฝ้าดูคอยทำให้ดู อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจเนี่ย โอกาสที่เราจะ ไม่ถอยเนี่ยมันก็มีสูง เพราะเรามีมิตรที่ดีนะ มีบัณฑิตที่ดีอยู่ใกล้ๆตัวของเรานี่แหละ จนถึงที่สุดแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ย ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ วันนี้ก็มีตัวอย่างจากชาดกเรื่องหนึ่ง ชาดกเรื่องนี้ มีชื่อว่าลุหกะชาดกอืมเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนาะ มีภาพไตเติ้ล นะมีม้ามีอะไรเนาะเอ๊ะ เรื่องเกี่ยวกับอะไร เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพระรูปหนึ่ง พระรูปนี้ มีความทุกข์มากเลย เออทำไมบวชมามีความทุกข์เนาะ อืมท่านก็ยังเป็นปุถุชนอยู่นะท่านก็มีความทุกข์ แต่ความทุกข์เนี่ย มันสืบเนื่องมาตั้งแต่ตอนที่ท่านยังไม่ได้บวชแล้ว แต่เดิมท่านก็เป็นฆราวาสทั่วไปนี่แหละ แล้วท่านก็ แต่งงานนะ กับภรรยา ภรรยาแต่เดิมเนี่ยภรรยาคนเนี้ยภรรยาสาวสวยนะก็แต่เดิมเป็นนางระบำนะ เป็นนางระบำชอบสนุกสนานอะไรต่างๆเฮฮาตอนหลังก็ได้มาแต่งงานกัน แต่ถ้าว่า ชายหนุ่มคนนี้เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรม ชอบเข้าวัดฟังธรรมนั่งสมาธิ ซึ่งสวนทางกับภรรยา ที่มาอยู่ด้วยกันเลย ฝ่ายภรรยาเนี่ยชอบออกไปหาความสนุกความสุขข้างนอก ไม่ค่อยอยากอยู่บ้าน มีเวลาก็จะทำทีเป็นถือหม้อน้ำเนี่ยไปตักน้ำข้างนอก แต่ที่จริงแล้วเนี่ยก็เที่ยวไปหาความสนุกสนานอยู่นอกบ้านตลอดเวลา เหตุการณ์แบบนี้ก็ดำเนินไปเรื่อย จนกระทั่งฝ่ายภรรยาเนี่ยก็อยากจะหาวิธีการแก้ไขอยากจัดการเรื่องนี้แหละ ไม่อยากอยู่กับสามีนะคิดอย่างนั้นนะเนาะ ก็เลยมาคุยกับสามีว่า พี่จ๋า ในเมื่อพี่เนี่ยชอบปฏิบัติธรรม ทำไมพี่ถึงไม่ยอมไปบวชสักพรรษาล่ะ ลองไปบวชสักพรรษาหนึ่งไหม ฝ่ายสามีนะชายหนุ่มคนนี้เนาะได้ฟังภรรยาเสนอมา เออด้วยความที่ ชอบปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ก็เออเนาะ ก็จริงอย่างน้องว่าแหละ เออถ้าพี่ไปบวชสักพรรษาเนี่ยกลับมาเนี่ยน่าจะมีอะไรเนี่ยในชีวิตดีขึ้นนะ ว่าแล้วชายหนุ่มผู้นี้ ก็ไปบวชเป็นพระ พอไปบวชเป็นพระเนี่ยฝ่ายภรรยาพอสามีไม่อยู่เนาะไปเป็นพระเรียบร้อย ฝ่ายอดีตภรรยาของพระอืมไม่อยู่ใช่ไหมเอาละเหมือนเสือติดปีกนะคราวนี้ แต่ก่อนนี้ยังต้องทำทีเป็นออกไปตักน้ำนอกบ้านถึงจะได้ออกไปเที่ยวนะ คราวนี้เดินออกไปอย่างสบายใจ สุดท้ายก็ไปอยู่กับชายคนอื่นนะ ไปอยู่กับชายคนอื่นพอชายคนอื่นก็ถามเกี่ยวกับอดีตสามีที่ไปบวชเป็นพระ ผู้หญิงคนนี้ก็หัวเราะคิกคักคิกคักทำนองเยาะเย้ย เรื่องนี้ก็ได้ยินมาถึง พระใหม่ที่เพิ่งบวชมานะว่าอดีตภรรยาเนี่ย หัวเราะเยาะเย้ยอย่างนั้นเนาะมีความทุกข์มากเลย ทั้งๆที่มาบวชในพระศาสนาเนาะแต่ความทุกข์ก็ตามเข้ามาบีบคั้น จึงอยากจะลาสิกขาไม่อยากบวชแล้วไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เล่าเรื่องทั้งหมด ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสตอบกลับมาว่า ดูก่อนภิกษุเอ๋ย ไม่ใช่แต่ครั้งนี้ที่ภิกษุถูกหลอกลวงให้อับอาย ในอดีตครั้งนู้นแม้เคยเป็นปุโรหิตของราชาก็เสียจริตมาแล้ว อืมท่านก็เกริ่นมาประมาณนี้แล้วแล้วท่านก็ เล่าชาดกในอดีตชาติชาติหนึ่ง มาให้ฟังเนาะ